10คำกริยาภาษาจีนพร้อมตัวอย่างประโยคตอนที่ 7相信相信相信เชื่อ ตัวอย่างประโยค我不相信你的话。我不相信你的话。我不相信你的话。ฉันไม่เชื่อคำพูดของคุณ我ฉัน不ไม่相信เชื่อ你เธอ的ของ话คำพูด我不相信你的话ฉันไม่เชื่อคำพูดของคุณ明白明白เข้าใจ ตัวอย่างประโยค我明白你的意思。我明白你的意思。我明白你的意思。ฉันเข้าใจความหมายของคุณ我ฉัน明白เข้าใจ你เธอ的ของ意思ความหมาย我明白你的意思ฉันเข้าใจความหมายของคุณ花花ใช้จ่ายเงิน ตัวอย่างประโยค我今天花了很多钱。我今天花了很多钱。我今天花了很多钱。วันนี้ฉันใช้เงินเยอะมาก我ฉัน今天วันนี้花ใช้เงิน了แล้ว很多เยอะมาก钱เงิน我今天花了很多钱。我今天花了很多钱。วันนี้ฉันใช้เงินเยอะมาก。
记得记得จำได้ ตัวอย่างประโยค我记不得了我记不得了我记不得了ฉันจำไม่ได้แล้ว我ฉัน记得จำได้不ไม่了แล้ว我记不得了ฉันจำไม่ได้แล้ว爱爱รัก ตัวอย่างประโยค我爱你我爱你我爱你ฉันรักเธอ我ฉัน爱รัก你เธอ我爱你ฉันรักเธอ死死ตาย ตัวอย่างประโยค他的小猫昨天死了。他的小猫昨天死了。他的小猫昨天死了。เมื่อวานแมวของเขาตายแล้ว他เขา的ของ小猫แมว昨天เมื่อวาน死ตาย了แล้ว他的小猫昨天死了เมื่อวานแมวของเขาตายแล้ว准备准备เตรียม ตัวอย่างประโยค妈妈在准备晚饭。妈妈在准备晚饭。妈妈在准备晚饭。แม่กำลังเตรียมอาหารเย็น妈妈แม่在กำลัง准备เตรียม晚饭อาหารเย็น妈妈在准备晚饭แม่กำลังเตรียมอาหารเย็น。
希望希望希望หวัง ตัวอย่างประโยค 我希望你能原谅我。我希望你能原谅我。我希望你能原谅我。ฉันหวังว่าเธอจะให้อภัยฉัน 我ฉัน希望หวัง你เธอ能สามารถ原谅ให้อภัย我ฉัน我希望你能原谅我ฉันหวังว่าเธอจะให้อภัยฉัน知道知道รู้ ตัวอย่างประโยค你怎么知道你怎么知道你怎么知道你เธอ怎么ยังไง知道รู้你怎么知道เธอรู้ได้ยังไง讨厌讨厌เกลียด ตัวอย่างประโยค他讨厌冬天他讨厌冬天他讨厌冬天เขาเกลียดฤดูหนาว他เขา讨厌เกลียด冬天ฤดูหนาว他讨厌冬天เขาเกลียดฤดูหนาว